บุญใกล้ๆนี้เนี่ยที่เป็นบุญประจำถือว่าเป็นบุญประจำปีทีเดียว เพราะเราได้ทำต่อเนื่องกันมายาวนานนี่ ยี่สิบกว่าปีแล้ว คือมุทิตาสักการะเปรียญธรรมเก้าประโยคแสดงความยินดีการ จบเปรียญธรรมเก้าประโยค และก็มีพิธีถวายสังฆทาน สามพัน วัดทั่วประเทศ ที่ พระสังฆาธิการ สามพัน กว่าวัดทั่วประเทศนี้ท่านได้ เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเรา ทั้งทั้งที่ท่านก็มีภารกิจ ที่วัดของท่านมากทีเดียว ทั้งกิจนิมนต์ ในวัดนอกวัดต้องดูแลวัด ต้องอบรมสั่งสอนพุทธบริษัทสี่อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่พอถึง เรื่อง การแสดงมุทิตาหรือมาเป็นกำลังใจให้กับพระลูกพระหลาน ที่จบเรียนตามข้าประโยคเหมือนชาวโลก ที่ก็แสดงความยินดีกับผู้จบปริญญากัน ท่านเข้ามา เพราะท่านเห็นว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ท่านในความสำคัญของสิ่งนี้มาก เพราะว่า หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อหลวงลุงหลวงน้าหลวงอาเนี่ย ชีวิตก็คงไม่เป็นนิรันดร ก็ได้อุทิศชีวิตรักษาพระศาสนามาได้ในระดับระดับหนึ่งแล้ว ไม่ช้าก็ต้องจากโลกนี้ไป แต่ว่าพระพุทธศาสนาจะต้องไม่หมดไป พร้อมกับการจากไปของท่าน ต้องมีพระลูกพระหลานนี่จะต้อง มารองรับสืบทอดกันต่อไป เพื่อประโยชน์สุขของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายกับผู้ที่มาภายหลัง เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละท่านจึง วางภารกิจเครื่องกังวลอะไรทุกอย่าง ภารกิจที่ท่านต้องรับผิดชอบดูแลเนี่ย มา ร่วมเป็นกำลังใจ ให้กับพระลูกพระหลานมาแสดงความยินดี ที่พระลูกหลานจบเรียนธรรมคราประโยชน์เพราะกว่าจะจบได้นี่ก็ ไม่ใช่ง่ายเลย เนี่ยยัง ได้รับการยืนยันเห็นไหมจ๊ะ จากผู้ที่ จบปริญญาตรีในทางโลก แต่มีกุศลศรัทธาจากศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เก็บไว้เป็นภาษาบาลี ก็ได้มาศึกษา บอกว่าโอ้ยากกว่าการจบปริญญาตรีหลายเท่า ยากมาก เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาทีเดียว แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยเพราะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกเก็บไว้เป็นภาษาบาลี อยู่ตรงนั้น ดังนั้นจริงๆให้ความสำคัญกับตรงนี้ มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาเป็นเนื้อนาบุญด้วย มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับสาธุชนทั้งหลายผู้มีบุญ ที่มาร่วมกันแสดงความยินดีมุทิตา สักการะเปรียญธรรมข้าประโยคในวันนั้น จะได้มีโอกาสที่ถวายไทยธรรม กับท่าน ซึ่งการถวายสังฆทานนั้นเรา สมมุติ ตั้งตัวเลขกัน ตั้งแต่ระดับเยาวชนขึ้นไป วัดละบาท สามพันวัด นะจ๊ะอย่างน้อยวัดละบาท ถ้าใครจะทำวัดละกี่บาทก็เอา ครูไม่ใหญ่ดูเหมือนทำ วัดละห้าสิบบาทมั้ง ใช่ไหมเนี่ย ถ้าจะไม่ได้ก็เพิ่มอีกวัดละห้าสิบบาทเป็นวัดละหนึ่งร้อยบาท ขอแบ่งบุญนี้ให้กับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกๆคนจ้า